ละครใบ้ที่เขาใช้สีหน้าแทนการพูดแล้วก็มือใช่ไหมคะ ก็เลยเอาหุ่นกระบอกเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทน ของแต่ละคนที่แสดงออกทางสีหน้าแล้วก็ ใช้เสียงของคนพูดแทนนะคะ ในเนื้อหาของเราเนี่ย จะมีการสอนที่ว่าแบบ คนพูดไม่จำแต่คนฟังเนี่ยไม่ลืม
การพูดจาแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่หยอกหยอกกับเพื่อนมันทำให้ อีกฝ่ายเนี่ยเสียทั้งความรู้สึกเสียความมั่นใจในสิ่งที่เขาเป็น
สวัสดี เราชื่อเนยนะ ตอนนี้เราเรียนมหาลัยปี 3แล้ว ชีวิตเราในแต่ละวันน่ะก็เหมือนกับคนอื่นทั่วไป ตอนเช้าไปเรียน ช่วงเย็นก็เดินเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับห้องตัวเอง แต่เวลาว่างๆอ่ะเราก็ชอบอยู่กับหนังสือนะ ชอบอ่านหนังสือ ดูหนังสือที่น่าสนใจ หรือไม่ก็ ฟังเพลงของ BTS อ่ะ เราชอบทำอะไรแบบนี้นะ แต่นั่นน่ะ มันเมื่อก่อน ส่วนตอนนี้อ่ะมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่เราได้เจอกับ
นี่พวกแก ฉันได้ยินมาว่ามีเด็กทุนจะมาเรียนกับพวกเราว่ะ เห็นว่าเรียนเก่งมากนะ อย่างนี้ก็ดีสิ จะได้มีเบสคอยช่วยดูแล ยิ่งเด็กทุนด้วยนะ แค่เอาเงินวางไว้ก็ทำให้เราแล้วนะ จริงไหมกี กีตี
โอ๊ย จะเรียกอะไรนักหนาเนี่ย ดูสิ พี่คินของฉันน่ะ เดินไปไหนแล้วเนี่ย
โอ๊ยรำคาญมัวแต่มองดูผู้ชาย พี่กินของแกนะ เดินไปนู่นแล้วย่ะ เดี๋ยวนะแก นั่นเด็กทุนนี่นะ จริงแก เด็กทุนนี่นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ชินที่แนะนำหนังสือเรียนให้กับเนย
ไม่เป็นไรครับเนย พี่ต้องแนะนำให้กับรุ่นน้องของเราอยู่แล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะ มีอะไรก็ถามพี่ได้ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
ไอ้ายเฮตี พี่คินลูบหัวยายนั่นด้วยอ่ะ น่ารักจัง แหม ยีนั่นเนาะก็ไม่เบาเลยอ่ะ มาถึงไม่เท่าไหร่ ก็มีผู้ชายมาลูบหัวซะแล้ว อิจฉาจัง เออใช่แก ดูเงียบๆนะ แต่ฟาดเรียบนะ ฉันว่าไม่เกินอาทิตย์นี้ คนที่ฟาดพี่คินของแกแน่นอนเลยอะ ต่างกับแกเนาะที่รู้จักกับเขามาตั้งนาน แต่
แต่อะไรของแกฮะ แต่ไม่ได้กินสักที
ไม่ได้กินสักที เมื่อกีตีได้ยินแบบนั้น เธอก็มีความรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างให้ความสนใจกับเนยที่เป็นเด็กทุน ทั้งเรียนดี มีน้ำใจ เข้ากับคนง่าย ช่างต่างกับเธออย่างลิบลับ
เป็นเด็กใหม่เนี่ย ดูมีแต่คนให้ความสนใจเนาะ นี่พวกแก อยากทำอะไรสนุกสนุกปะ ฉันว่านะ เราควรจะทิ้งของเล่นชิ้นเก่าไปได้แล้วนะ ฉันมีของเล่นชิ้นใหม่แล้ว รับรองว่าของเล่นชิ้นนี้สนุกกว่าเดิมแน่
ของเล่นชิ้นใหม่หรอ เราควรทำความรู้จักก่อนนะ กีตีและเพื่อนๆ มุ่งตรงเข้าไปทักทายเนย เนยที่เห็นว่ามีเพื่อนใหม่เข้ามา เธอจึงยิ้มตอบกลับไป
ชื่อเนยใช่ปะ เราชื่อกิตีนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
ใช่ใช่เราชื่อเนย ยินดีที่ได้รู้จักนะกีตี เราเพิ่งมาใหม่วันนี้เอง ยังไงก็ช่วยแนะนำเราด้วยนะ
ได้สิ เรามีอะไรอยากจะแนะนำให้เธอเยอะแยะเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของพี่คิน
พี่คินน่ะ เขาเป็นหนุ่มฮอต มีคนรุมล้อมพี่เขาเยอะมาก เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าแม่เขารวยไงแก ใครๆก็อยากอยู่ด้วย โดยเฉพาะพวก
ก็ไอ้พวกที่อยากจะอัปเกรดตัวเองให้มี ทั้งที่ตัวเองไม่มีอย่างคนอื่นเขา เลยต้องเอาตัวเข้าไปใกล้เพื่อเรียกร้องความสนใจไง
เออ พวกเธอหมายความว่ายังไงหรอ เราไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ ก็พวกเด็กทุนที่มันชอบเข้ามาเรียนที่นี่ ก็เพราะอยากจะอัปเกรดตัวเองไม่ใช่หรอ ทั้งฐานะและหน้าตา อัปเกรดสีผิวด้วยปะแก
อัปเกรดสีผิวด้วยปะแก
ไม่ใช่แบบนั้นนะ พวกเธอกำลังเข้าใจผิด มหาลัยเนี้ยให้โอกาสเราเข้ามาเรียน เราไม่ได้อยากจะอัปเกรดอะไรแบบที่พวกเธอบอกเลยนะ ถ้าเราทำอะไรให้พวกเธอไม่พอใจอ่ะ เราก็ขอโทษจริงๆ เอาเป็นว่าเราจะปรับตัวให้ดี จะไม่ทำให้พวกเธออ่ะต้องไม่พอใจเราอีก
ปรับตัวงั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยจะช่วยปรับดีกว่า ฉันว่าเธอน่าจะพอใจพอสมควรเลยนะ
เสียงนาฬิกาที่ถูกตั้งไว้ในห้องนอนของเนย ปลุกให้เธอมาพบเจอกับวันใหม่ในทุกๆวัน เช้านี้เนยตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่อ่อนเพลียเป็นอย่างมาก สาเหตุมาจากตั้งแต่วันนั้นที่ได้พบเจอกับกีตีเป็นครั้งแรก เธอก็ถูกเพื่อนแกล้งมาตลอด ถูกพูดจาดูถูกเหยียดหยาม ใช้ถ้อยคำหยาบคาย บางครั้งแกล้งเธอหนักจนเธอเกือบสอบไม่ผ่านก็มี แต่เธอก็พยายามใช้เหตุผลคุยด้วยแล้ว แต่เอฟเฟกต์ที่ได้รับกลับมา มันช่างรุนแรงเสียเหลือเกิน เนยพยายามหลบหลีกไม่เจอหน้าทั้งสาม แต่ยิ่งเธอหนี คนพวกนั้นก็ยิ่งหาเรื่องเธออยู่ดี
เฮ้ย เหนื่อยจังเลย
เสียงข้อความที่ดังเข้ามาสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับเนยเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อไขข้อสงสัยที่มีให้หายไป เมื่อกดดูข้อความสร้างความตกใจให้กับเนยเป็นอย่างมาก เพราะคลิปที่เพื่อนเธอส่งมานั้นเป็นคลิปที่เธอกำลังถูกแอบถ่ายอยู่ ในคลิปเป็นตอนที่เธอเปลี่ยนชุดในห้องน้ำแห่งหนึ่ง เห็นรูปร่างเธออย่างมาก แต่ไม่ได้โป๊จึงเห็นเนื้อในของเธอ แต่เมื่อเธอเลื่อนอ่านเข้าไปดูคอมเมนต์ สีหน้าของเนยซีดลง เพราะข้อความที่พิมพ์มานั้นบั่นทอนจิตใจเธอเป็นอย่างมาก ดาวดวงใหม่หรือดาวซินโดรมกันครับเนี่ย
อือุดมสมบูรณ์จังครับ
นี่ช้างหรือคนน่ะ ดูไม่ออกเลยครับ
นี่แอบถ่ายหรือตั้งใจอะ ดูชิลมากอะ ไม่ระวังตัวเลยนะ
นั่นครับดีหรือครับหมูอะหิวหิว
น้องๆ นั่นเสื้อคนตายค่ะ
ห้องน้ำไม่ใช่สวนน้ำนะน้องไม่ต้องพกถุงยางเข้าไปก็ได้
อวสานข้าวเที่ยง
นั่นขาหรือเสาบ้านน่ะ
ขอยืมผมไปขาดกระทะที่บ้านหน่อยจ้า
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย แล้วคอมเมนต์นี่มันอะไรกันอะเราไม่รู้จักกันแท้ๆเลย ทำไมต้องมาพิมพ์อะไรแบบนี้ด้วย
ยายเด็กทุนทำอะไรลงไปเนี่ย น่าเกลียดอะมันน่าเนอะ
คอลดน้ำหนักเข้ายัง โอ้โหแซ่บโน เนยที่เห็นข้อความของสามคนนี้มันยิ่งตอกย้ำเธอไปอีกเพราะเธอรู้ว่าสามคนนี้เป็นคนทำแน่ๆเพียงแต่เธอไม่มีหลักฐานเท่านั้นเองเธอเคยลองขู่คนพวกนี้กลับแต่ก็ถูกอำนาจที่บ้านของคนพวกนี้ทำลายอยู่ดี เวลาผ่านไปสักครู่เนยจึงตัดสินใจแก้ปัญหาพวกนี้ด้วยการ drop เรียนเพราะเธอเริ่มทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเธอมันหนักเกินไป ทุกคอมเมนต์เม้นกันอย่างสนุกสนานโดยไม่สนใจความรู้สึกของเธอเลยสักนิดไม่มีการรู้จักกันมาก่อนไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเธอถูกแอบถ่าย เสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในคลาสเรียนแต่เมื่ออาจารย์เปิดห้องเรียนเข้ามาทุกคนต่างรีบเข้าที่ของตัวเองเสียงพูดคุยเริ่มเงียบลงทันทีทุกคนต่างหันหน้าเข้าคลาสเรียนเพื่อเรียนกันต่อไป
สวัสดีครับนิสิตทุกคน ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ อาจารย์มีเรื่องที่จะมาแจ้งให้นิสิตทุกคนทราบ เนื่องจากเพื่อนของเราเนยณัฐการพวกเราจำกันได้ไหม ตอนนี้ก็ได้ทำการขอ drop เรียนไปก่อนนะครับ เนื่องจากปัญหาสุขภาพของเพื่อนไม่ค่อยจะดี จึงขอแจ้งให้ทุกคนทราบ
เนยป่วยเป็นอะไรหรอคะอาจารย์
อ๋อ เพื่อนเป็นโรคซึมเศร้าอะครับ เลยต้อง drop เรียนไปก่อน โอเคนะทุกคนรู้กันแล้วนะ ถ้าทุกคนมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ งั้นเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่า
หลังจากอาจารย์กล่าวจบ สายตาทุกคนก็มองมาที่กิตี มีการซุบซิบกันถึงเรื่องของเนยที่เป็นซึมเศร้า กิตีรับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่ทุกคนมองมาที่เธอ
แก พวกมันมองอะไรกันอะ ดูนางนั่นสิ แหม สายตามองฉันขนาดเนี้ย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง จริงแกเรียนกันเถอะ หลังจากเลิกคลาสอาจารย์ออกไปแล้ว ก็มีคนพูดถึงเรื่องของเนย ตัวปัญหาก็อยู่แถวนี้แหละแก คนเดียวที่ทำให้เราต้องเป็นซึมเศร้าอ่ะ ดูไม่สำนึกเลยเนาะทำตัวลอยหน้าลอยตาไปทั่ว ต้องทำร้ายกันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยปะ ทำอะไรไม่คิดเลยนะเหยียบแต่คนอื่นอ่ะ ไม่ดูตัวเองเลยนะ ตัวเองนั่นแหละน่ารังเกียจที่สุด
อะไรของพวกแก ฉันทำอะไร ฉันก็แค่หยอกหยอกไหมล่ะ เพื่อนเล่นกับเพื่อนอะไม่เข้าใจหรอ ที่นางเนยมันเป็นแบบนี้นะ ก็เพราะว่ามันอะคิดมากเกินไป อ่อนแอด้วย อะไรนิดอะไรหน่อยก็มีปัญหา จะมาโทษฉันก็ไม่ได้นะ แล้วนี่พวกแกเนี่ยไม่คิดจะช่วยฉันเลยหรอ
แกตี แกเป็นตัวการเรื่องนี้ พวกฉันเตือนแกแล้วนะ
นี่แกจะไปไหน หยุดนะ
นับตั้งแต่นั้นมา ทุกคนก็ตีตัวออกห่างจากกีตี อีกีตีรู้สึกอึดอัดกับสายตาคนรอบข้างเป็นอย่างมาก ทุกครั้งที่ต้องมาเรียน เธอก็ไม่อยากจะมา เพื่อนๆที่อยู่กับเธอก็ตีตัวออกห่างอย่างกับเธอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับตอนที่เธอทำกับเนย ไม่ว่าจะอธิบายขนาดไหน ทุกคนก็ไม่รับฟังคำขอโทษของเธอ เธอคิดมาตลอดว่าสิ่งที่เธอทำนั้นร้ายแรงมากเลยหรือ คนที่เธอควรขอโทษมากที่สุดนะ ไม่ใช่พวกเราเลย เนยต่างหาก เนยคือเหยื่อของเธอ เนยเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอด เมื่อกิติได้ยินแบบนั้น เธอก็อยากจะขอโทษเนย แต่ทว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น เธอก็ไม่เคยเจอกับเนยอีกเลย เธอพยายามสอบถามถึงที่อยู่ของเนย แต่ไม่ว่ายังไงก็หาไม่เจออยู่ดี
ตอนที่ฉันทำเธอ เธอคงเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนย ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอแล้ว แต่คงไม่ถึงครึ่งของความรู้สึกที่เธอถูกฉันทำใช่ไหม
กิติตัดพ้อกับตัวเองตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา เธอหวังว่าสักวันคงมีโอกาสได้เจอกับเนย แต่แล้วเหมือนความหวังของเธอจะเป็นจริง เธอเห็นคนคุ้นเคย คนที่เธออยากเจอตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ใช่แล้ว เนย
เอ๊ะ นั่นเนยนี่ เนย เนย เดี๋ยวก่อนเนย เราอยู่ทางนี้ รอเราก่อน
เมื่อแน่ใจแล้วว่าคนที่เธอเห็นนั้นคือเนยแน่ๆ เธอจึงตะโกนร้องเรียกเนยด้วยความดีใจ แล้วรีบวิ่งเข้าไปหาเนย แต่ทางด้านเนยที่เห็นแบบนั้น เธอคิดว่ากิติจะเข้ามาหาเรื่องเธออีก เธอจึงพยายามเดินหนีให้เร็วที่สุด
เนย เราขอโทษ ฟังเราก่อนนะ เธอเป็นไงบ้าง เราไม่เจอเธอเลย เราพยายามตามหาเธอตลอดเลยนะ ไม่ใช่นะ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้น ที่เราพยายามตามหาเธอก็เพราะว่าอยากจะเจอ แล้วก็อยากจะคุย อยากจะขอโทษ ทุกเรื่องที่ผ่านมาที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนั้นก็เพราะฉัน ฉันขอโทษจริงๆ เธอให้อภัยเราได้ไหม เราอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกับเธอจริงๆนะ
ถ้าเธอรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะเราก็ให้อภัยเธอนะ แต่ว่าต่อไปนี้อ่ะเราอย่าได้เจอกันอีกเลยจะดีกว่า เพราะสิ่งที่เธอทำกับเราอ่ะมันเกินไปมากจริงๆ ทั้งคำพูด ทั้งการที่โดนกลั่นแกล้ง เราว่าเธอคงเข้าใจดีว่าคนที่โดนอ่ะรู้สึกยังไง เพราะงั้นจำมันเป็นบทเรียนไว้นะ ถึงแม้เธอจะมีมากกว่าคนอื่น ทั้งฐานะ ทั้งหน้าตา หรือการที่เธอตัดสินใจอะไรก็ตามที่นึกแค่สนุก แค่อยากจะเล่นน่ะ คนที่โดนกระทำอ่ะ เขาไม่สนุกด้วยเลย เธอเคยได้ยินคำนี้ไหม คนพูดไม่เคยจำ คนฟังไม่เคยลืมอ่ะ อะไรก็ตามที่เธอทำกับเราอ่ะ เราจำมันมาตลอดเลยนะ แล้วเราก็หวังว่าเธอจะเข้าใจ และก็จะไม่มีใครเจอแบบที่เราเจออีก ยังไงก็ขอให้เธอโชคดีนะกิตี
หลังจากทั้งสองปรับความเข้าใจกันแล้ว กิตีกับเนยก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองตามเดิม แต่บาดแผลที่ถูกกระทำมายังคงอยู่ ไม่เคยหายไปไหนจากใจทั้งสองคน คงมีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะคอยเยียวยาให้แผลที่อยู่ในใจค่อยๆจางลง และเก็บไว้เป็นเรื่องราวย้ำเตือนใจเสมอว่า คนบูลลี่มีความสุข แต่คนถูกบูลลี่ไม่ได้สุขด้วยเลย
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความที่ว่าควรจะคิดก่อนที่จะพูดออกมา เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคนฟังอย่างเราเนี่ยมันไม่เคยลืมหรอกนะคำพูดที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันยังจำได้ทุกช่วงน้ำเสียงต่างๆ หวังว่าคลิปที่เราทำออกมาเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจถึงที่เราจะสื่อออกมา